กราบสวัสดีกันด้วยนะครับน้องๆหนูๆวันนี้มันอยู่ในเกม gtasan นะครับ
<laughs> อันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นพลเรือเอกนะครับโปจิโทระจะมาสู้กับธานอสนะครับ นี่ครับพลเรือเอก เดี๋ยวเราจะมาดู skill คร่าวๆของพลเรือเอกนะครับ
いや、どうせお邪魔でしょうから使わせていただきやすよ。忌々しき海賊たちの残した
เป็นไงครับ
戦いの残骸。
เละหมดเลยนะครับ จิ๊บจิ๊บ
地獄を見せやしょう。
อันนี้ก็เป็นแรงค่าแรงโน้มถ่วงนะครับกดคนลงพื้นนะ
グラビト
อันนี้ก็เป็นท่าปล่อยขึ้นดาบนะครับปิ้วเป็นไงรถปิวไปเลยนะ
猛攻。地獄を見せやしょう。
นี่
地獄を見せやしょう。
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาเรียก ธานอสออกมานะครับ
では、称号剥奪で、ニュースはそれで済めばいい。
อันนี้ก็โทรเรียกมันออกมานะครับอุ้ยกดผิดนะครับอันนี้เป็นท่าไม่ตายของผมเองนะครับ เป็นท่าเรียกอุกกาบาตนะครับ เหมือนในอนิเมะเลยนะท่าอันนี้ อุ้ยอุกกาบาตหายเหรองง อะไรวะ ธานอสออกมาแล้วไอ้ธานอสมันออกมาแล้วสงสัยมันลบท่าของผมออกไปนะไอ้ธานอสเมื่อกี้ เว้ยติด เอ้าหายอีกแล้วหายไปไหนวะของมันวะงง มาดิ นี่โดนผมถีบนะ พี่ไปดินี่โดนผมถีบไปนะครับ เฮ้ย เอ้ามันพาผมวาร์ปมาที่ไหนวะ เฮ้ยมันพาผมวาร์ปมาที่อะไรไม่รู้นะครับ เป็น skill ของธานอสนะครับ พาผมวาร์ปมาที่อะไรไม่รู้นะครับ ถ้ามันหายหัวไปไหนวะเอ้ยมันอยู่นี่ไงอยู่นี่ปิ้วไปดิ <laughs> ฮ่า มาดิปิ้วไปดิ
グラビト
เนี่ย
猛攻。
นี่ เฮ้อเอาดิมาดิ เอานะเดี๋ยวผมจะเรียกอุกกาบาตลงมาใส่มันนะ
では、称号剥奪で、
ถ้าไม่ตายของผมละนี่
ニュースはそれで済めばいい。
ปิ้ว นี่ครับอุกกาบาตลงมาแล้ว โอ้ยไม่โดนว่ะ <laughs> มันเหม่อแล้วมันยืนเหม่อแล้วนี่โดนกูถีบโดนกูถีบ โดนกูถีบไปดิหนึ่งนี่ นี่โดนกูถีบไป เฮ้ย โอ้มันวิ่งอย่างเร็วนะ โอ้โอ้มันพาผมว่าไปที่ไหนอีกแล้วเออ อ๋อตกน้ำนะโอ้ มันว่ามาในกลางป่าอะไรไม่รู้นะเออ มันตามผมมาหรือเปล่างงมาดิเฮ้ยมาแล้วปะก็มาดิปิ้วไปดิ มาดิ
グラビト
ไหวขึ้นดาบไปดิ
猛攻。
ปิ้ว เฮ้ยหายวะ หายไปไหนวะ ไปดูด้านบนดิอยู่เปล่า เฮ้ยมันอยู่ไหนของมันวะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงมันบ้ามาแล้ว <laughs> นี่ปิ้วไปดิเฮ้อ มาดิปิ้วไปดิ ไวเปล่าเฮ้ยมาไวเปล่านี่เฮ้ยอุ้ยมันพาผมว่าไปที่ไหนอีกแล้ววะ เฮ้ยโอ้โหมึงโง่หรือเปล่าโอ้ เราผมมาลงตกน้ำนะครับกลางทะเลเลยดูดิโอ้ยโง่เอ้ย แล้วมันทำอะไรโอ้ยโคตรโง่นะเออไอ้ธานอนนี่ ดูดิมันเหยียบ มันยืนอยู่บนหลังผมนะดูดิ โอ้ยนี่ ไอ้นี่โคตรโง่นะ ว้าไปมั่วเลยมัน เดี๋ยวเราขึ้นบกกันนะ ขึ้นฝั่งเออขึ้นบกเอออะไรเอองงอะเออ มาดิตามมาดิ เอาพาผมว้าไปอีกแล้วเอ้ยนี่
いや、
นี่
どうせお邪魔でしょうから使わせていただきやすよ。
ดูรถลอยขึ้นเนี่ย
忌々しき海賊たちの残した戦いの残骸。
เสาไฟก็ลอย เฮ้ยไอ้ธานอนออกมาแล้ววะนี่โดนลงไปนี่มึงเป็นไง โอ้โหโอ้โห โอ้โหมึงจะวาร์ปอะไรนักหนาโอ้ไอ้นี่ ใส่เป็นแต่ชาติเดียวเลยไงโง่เอ้ย นี่มันออกมาแล้ววะนี่มึงทำมันเฮียนะมึงมาดิ สู้เป็นหรือเปล่า เฮ้ยอะไรวะมันเรียกสัตว์ประหลาดออกมานะครับดูดิสัตว์ประหลาด อุ้ยคนตายหมดเลยมันดูไซส์ skill อะไรไม่รู้นะ นี่ไอ้สัตว์ประหลาดอันนี้ลูกน้องมันนะครับดูดิไอ้สัตว์ประหลาด ปิ้ว ปิ้ว เฮ้ยผมถีบไอ้ลูกน้องมันปิวตกน้ำไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหดูอาวุธมันดิโยนอาวุธใส่ผมนะครับ เหมืออะไรมึงเหมืออะไรฮะมึงเหมืออะไรฮะ โอ้ยดูดิมันเอาก้อนหินมาจากไหนนี่ โอ้โหมันโยนก้อนหินลงมาทับผมนะดูดิ มันเสกก้อนหินได้เหมือนกันนะเออ ก้อนหินอุกกาบาตอะไรไม่รู้ ปิ้วไปดิปิ้วไปดิปิ้วไปดิ เดี๋ยวเอาอุกกาบาตออกมาใส่มันนะครับ ไม่หายไปไหนวะเออเดี๋ยวจะเรียกอุกกาบาตลงมานะครับ
では
ถ้าไม่ตาย
称号剥奪で、ニュースはそれで締めばいい。
เอ้ยนี่ มาดิ ของขวัญอำลานะครับนี่ <laughs> ปิ้วตูม <laughs> โอ้โหมันเรียกสหายมันออกมาเต็มเลยนะครับดูดิไอสัตว์ประหลาดมันเรียกอะไรออกมาไม่รู้นะครับ เรียกลูกน้องมันออกมานะครับเออ มาดิ มาดิโคตรเยอะเลยว่ะ โอ้โหมันเรียกสหายมันออกมาโคตรเต็มเลยนะ เดี๋ยว โอ้ยไอรถตำรวจก็เกะกะซิบหายว่ะ เดี๋ยว
グラビト
ไปขึ้นดาบใส่พวกมันนะครับปิ้ว
ノーコ
นี่เคลียร์ทางสักหน่อยโอ้โห แปลนเลยนะครับเออ <laughs> โล่งเลยเออ นี่ปิ้วไปดิ มาดิมาเอาก้อนหินมาทุบใส่ผมนะเออ <laughs> สหายของมันตายหมดแล้วนะดูดิเอ้ยไอ้สหายมันยังเหลืออีกตัวนึงนะครับ แล้วนั่นนี่ โอ้ยมันยิงอะไรใส่ผมวะ งั้นกดมันลงพื้นแล้ว จมไปลงพื้นซะมึง
グラビト
นี่ <laughs> ไปดมตีนกูซะ <laughs> ลูกน้องมันมาว่ะลูกน้องมันมาว่ะ ลูกน้องมันมาเต็มเลยว่ะ ก็มาดิก็มาดิ
いや、
จงลอยขึ้นไปซะ
どうせお邪魔でしょうから使わせていただきやすよ。
<laughs> ดูรถอัน
忌々しき海賊たちの残した
คันใหญ่ๆนี่ครับ <laughs> ยังลอยได้นะเออ
戦いの残骸。
เละหมดเลยนะครับเออตุ้ม <laughs> เหมือนกูปัญญาอ่อนนะเออตอนนี้ <laughs> ก็อย่าว่าผมนะครับเออ <laughs> เอาปิ๊บไปดิเอา อุ้ย มานี่น้องก็มานี่น้อง มึงคิดว่ามึงเก่งแล้วใช่ไหมมาดิ ปิ้ว โดนกูถีบก้นไปดี <laughs> นี่ นี่ เอ้ยรถตำรวจนี่โคตรเกะกะเลยว่ะ
グラビトモーコ。
ปิ้วไปขึ้นดาบไปนะครับเออโอ้โหมันวิ่งมาอย่างเร็วเลยตกใจหมด ว่ามาที่อื่นอีกแล้วนะครับ แล้วรถโคตรเยอะนะรถคนโอ้เต็มเลยนะเจ๊กะว่ะ
いや、どうせお邪魔でしょうから使わせていただきやすよ。
ดูรั้วบ้านนี่ครับลอยขึ้นเลยรั้วบ้านเลย
忌々しき海賊たちの残した戦いの残骸。
ต่อไฟก็ลอยนะ ตู้มเละหมดเลยนะ เอาอีกแล้วมึงจะว้าไปไหนวะเอ้ย ตกน้ำโอ้โหจบละ แถวนี้ขึ้นยากด้วยนะครับ โอ้ยมึงจะว้ามาในที่นี่วะงง ก็โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปอาจจะยาวไป